สวัสดีค่ะ ติ๋มค่ะ รายงานจากสนามกอล์ฟสุวินทวงศ์ 96 หนองจอก กทม ค่ะ แปลงที่ติ๋มจะนำเสนอนี้นะคะ คือแปลง B3 ค่ะ ซึ่งมีเนื้อที่ 163 ตารางวาค่ะ แปลงนี้นะคะ มีความพิเศษที่ท้ายแปลงติดเลคสนามกอล์ฟค่ะ นี่คือท้ายแปลงนะคะ บรรยากาศท้ายแปลง ที่เรามองเห็นขาวๆนั้นคือคลับเฮาส์ของสนามกอล์ฟนะคะ ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินของเราเพียง 300 เมตรค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ชอบบ้านแนวสนามกอล์ฟนะคะ ตรงนี้จะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากค่ะ มีความสงบ ความร่มรื่น ความเย็นสบายค่ะ หรือสามารถซื้อไว้เก็งกำไรได้อีกค่ะ ที่ดินตรงนี้นะคะ สามารถเข้าออกได้หลายทางมากนะคะ หรือจะเข้าออกทางโรงเรียนบดินทร์เดชาสิงหเสนีนะคะ ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินประมาณ 800 เมตรนะคะ และอ้อมจากโรงเรียนบดินทร์เดชาออกทางพื้นที่ขนส่ง 4 นะคะ ก็ประมาณ 7 กิโลค่ะ ออกทางถนนร่วมพัฒนา ไปทางหลวงแพ่งหรือออกทางสุวินทวงศ์ก็ได้ค่ะ 96 นะคะ ซึ่งห่างจากแปลงที่ดินนะคะ เพียง 2 กิโลค่ะ นี่คือบรรยากาศในแปลงที่ดินนะคะ น้ำใสสะอาดมากนะคะ เราสามารถนำน้ำมารดน้ำต้นไม้ที่เราปลูกในบ้านของเราได้ค่ะ ซึ่งน้ำไม่แห้งนะคะ มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีค่ะ แปลงนี้นะคะมีเงื่อนไขพิเศษมากๆค่ะ วางดาวที่ 50,000 บาทนะคะ ผ่อนกับโครงการได้ถึง 5 ปีค่ะ หรือจะซื้อสดก็โฉนดพร้อมโอนค่ะ สนใจทักติ๋มมานะคะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ